ทำไมเงียบอยู่วะ
ไม่รู้เนี่ยเป็นเปล่าไม่รู้
อะไรเป็นเปล่า
ลืมซะไง สองต่อสองทำอะไร
ถ้าคนเป็นจะไม่เงียบขนาดนี้หรอก
คนเป็นมันดังไง
ไหนไหนรู้ดีเหลือเกินนะ เฮ้ยเป็นไงบ้าง ใครโทรศัพท์มาวะ
มาจากไหน
ของโนเอง
โธ่อโน
อยู่
อโนมันเล่นหน้าเวทีได้ไงอ่ะ เอ้ยมึงล้วงอะไรอ่ะ
กับ กระเป๋ามึงลึกขนาดนี้เลยไงเนี่ย
หายอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อยู่สองต่อสองทำยังไง
แน่
สแกนนิ้วตีนโอ้โหจำไว้เมียจะได้เปิดโทรศัพท์ไม่ได้
ทำยังไง ลืมแล้ว
เออเดี๋ยวมันก็ตัดนิ้วไป
ลืมแล้วลืมแล้วตอบหน่อยเนี่ยมันจังไหนไม่อ่านสักที
โอ้โห
โอ้ย มีใครตายไหมครับเนี่ย
เขารีบเปล่าเขามีเรื่อง
พระคุณพระขนุนหนังอะไรกัน
ใครใคร
ไม่อ่านสักที
โห
อุ้ยมาที่
ดูดิเหลือแต่เส้นในอย่างเดียวแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ย อะไรของมึงอะ
ค้างชื่อโนหน่อย
กูให้คุยพวก
มึงอะ
เออ
อ่ะ
แบตหมด
ของทักทักมานี่หว่า
แบตหมดนี่
ทำยังไง ม้วนก่อน
เฮ้ย
ม้วน
เฮ้ยตอบบ้าง
แล้วก็รวบเลย
ไม่อ่านสักทีแบตหมด
ส่งไปเดี๋ยวไม่อ่านซะด้วยนะทีเมื่อกี้นะเปิด
เฮ้ยแบตหมดป่ะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยถ้าจะแย่
มาจากไหน
ไหนทำเหมือนพวก ทำเหมือนแหวกแหนจะกินไก่มึงนะ
ไอ้หาย มาจากไหน
อะไร
อยู่สองต่อสองทำยังไงวะ
อะไรนะ
อยู่สองต่อสองทำยังไง
โอ้โห ดูสองต่อสอง
อยู่สองต่อสองทำยังไง
ม้วนไงม้วนน่ะม้วน
ม้วน
ม้วนไป ม้วนไปครับดีครับม้วนอยู่เป้าน่ะ ม้วนไปดีครับ
ม้วนแล้วม้วนแล้วม้วนแล้ว
รวบเลยรวบเลย
นะ
รวบเลย
ม้วนแล้ว
เชีย
รวบเลย
รวบรวบเหรอ
เฮ้ย
เอาเลยนะ
เฮ้ยรวบก่อนเดี๋ยวค่อยเอา
เฮ้ย
อะไร เดี๋ยวค่อยทำอย่างอื่น
อะอะไรนะ
รวบเลย
รวบเลยเหรอ
โอ้ยยังไงเนี่ย
เดี๋ยวมันเป็นอะไรเนี่ย
กูลุ้นนะดิ
รวบแล้วนะ
รวบแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไงบ้าง
หายโกรธหรือยัง
ปล่อย
เป็นไงบ้างวะ
ฉันขอให้ปล่อยไง
เป็นไงบ้าง
รวบแล้วรวบแล้ว